รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันปรับเอ่อคอรมงคอรมออะไรต่างเศรษฐงเศรษฐาไปที่นี่ นะเขาบอกว่าทักษิณไม่ได้ร่วมในการปรับครม นะครับ ไม่ได้ร่วมในการคุยหารือในการปรับครมนะครับ ปรับคณะรัฐมนตรีใครเข้าใครออกอ่ะ ประชาชนทั่วไปก็รู้อยู่แล้วการจะปรับคนเข้าคนออกรัฐมนตรีไหนจะเข้าจะออกมันอยู่ที่ทักษิณคนเดียว ถึงแม้ พรรคเพื่อไทยจะปฏิเสธบอกทักษิณไม่เกี่ยวก็ไม่มีใครเชื่อ นะเพราะว่าพรรคนี้ก็เป็นของคุณทักษิณถึงแม้จะบอกว่าไม่ใช่ไม่รู้ไม่เกี่ยวเขาเป็นแค่คนชรากินเบี้ยชราเดือนละเจ็ดร้อยหรืออะไรไม่มีใครเชื่อหรอกครับ คุณทักษิณพูดอะไรมาไม่มีใครเชื่อหรอกเพราะว่าสมัยก่อนนี่ก็บอกว่าอะไรโอ้ยกูเอาเงินมาแจกปัญญาอ่อนเดี๋ยวนี้พรรคตัวเองก็ เอาเงินมาแจกเหมือนกัน นะครับ อยู่ต่างประเทศ ก็บอกว่าจะอยู่ข้างประชาธิปไตยพอกลับมาก็กลายไปเลยอยู่ข้างทหาร เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณทักษิณบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีใครเชื่อ ตอนอยู่ดูไบหนีคดีอยู่บอกว่าอะไรกลับมาจะเลี้ยงหลานไม่ยุ่งการเมืองแล้วเป็นไงพอกลับมาปุ๊บออกจากคุกเสร็จปุ๊บไปไงไปเลยครับที่ไหนฮะ พรรคเพื่อไทยเลย ไม่ยุ่งการเมืองได้ไงส่งลูกสาวมา นายกต้องมากราบถึงบ้าน นะเอ่อพูดจาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจของประเทศยินดีให้คำแนะนำนายกอะไรต่างพฤติกรรมต่างๆที่ออกมาเนี่ยเป็นไง ชัดเจนว่ากลับมาแล้วยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตอนตอนอยู่ต่างประเทศพูดอย่าง คือในในแง่ของการเมืองเนี่ย การเมืองเนี่ยถ้าเราพูดแล้วเราไม่รักษาคำพูดเนี่ยจบแล้ว นะถามว่าคุณทักษิณเป็นคนเก่งไม่เก่งแต่ว่าแกเสียเรื่องเดียวนะแกไม่รักษาคำพูด ใครก็แล้วแต่ถ้าไม่รักษาคำพูดเนี่ยมันจบแล้ว นะเราพูดแล้วเราก็ ไม่รักษาคำพูดตบัดสัตว์ หรือบางทีอาจจะเรียกว่าโกหกประชาชนหรือไม่อะไรต่างคืออะไรต่างๆที่เราพูดแล้วเราไม่ได้ทำตามนั้นมันก็จบแล้ว พี่น้องว่าไงท่านไม่รักษาคำพูดจบ คำพูดมันสำคัญเราต้องมีสัจจะ เออนะเขาเรียกว่าสัจจะนิยม คือต้องเป็นคนที่มีสัจจะคำพูดของคำไหนคำนั้นอุดมการณ์ต้องมี นะ เออไม่ใช่อยู่ดีๆก็ นะ กลับไปกลับมา เออนะ นะครับใครจะเชื่อเพราะรักษาคำพูดไม่ได้นะโกหกบ่อยๆซ้ำๆสมมติโกหกบ่อยๆซ้ำๆนะ นะครับ ก็คงไม่มีใครเชื่อ นะผมคนหนึ่งนะจะไม่เชื่อคนที่ไม่รักษาพูดหาเสียงอย่างทำอย่าง พอโดนจับได้บอกอ๋อมันแค่เทคนิคการหาเสียง ผมไม่จำเป็นต้องทำตามที่หาเสียงเพราะอะไรมันแค่เทคนิค นะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณบอกว่าคุณจะทำนั่นทำนี่ประชาชนจะเชื่อคุณได้ไหมล่ะ บอกจะแจกเงินเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวกูแจกเป็น digital wallet อะไรต่างๆพอถึงนี่พอถึงมาก็บอกเอ้ยผิดกฎหมายอ้าวตายหาผิดกฎหมายเลย เออนะผิดกฎหมายก็ไม่ทำเอาใหม่ เดี๋ยวคุณจะแจกแบบนั้นแบบนี้อ่ะนะ ก็ปรับเปลี่ยนเป็นปลาไหลใส่สเก็ตไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวกูจะปรับอย่างนั้นปรับอย่างนี้ถาม อ่า นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การไม่รักษาคำพูดแล้วพูดจาอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันก็มันก็จบแล้วรักษาคำพูดไม่ได้แล้วมันจบแล้วนะจริงไหม แล้วเนี่ยครม.เนี่ยเป็นกันหกเดือนก็เปลี่ยนละ สมบัติผัดกันชมตำแหน่งรัฐมนตรีมีไว้เพื่อเชิดชูวงตระกูลหรือเปล่าประชาชนก็ถาม นะทำงานไม่กี่วันหกเดือนเปลี่ยนรัฐมนตรี นะเนี่ยอะไรเนี่ย รัฐมนตรีออกสี่เข้าใหม่หก นะอะไรทำนองเนี้ย นะทำงานหกเดือนเปลี่ยนกันไปอ่ะ ต่อไปก็ทั้งพรรคแล้ว นะคนละหกเดือนเปลี่ยนไปอ่ะคนละหกเดือนมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อ ชื่อเสียงเกียรติยศวงศ์ตระกูลประชาชนได้อะไรวะ เออได้อะไร คณะรัฐประหารนี่แม่งสลับซับซ้อน ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเขาออกแบบรัฐธรรมนูญยังไงวะ นะให้คนสมัครเลือกกันเองแล้วใครแม่งจะมาเลือกกูสมมติว่ากูลงไปสมัครเนี่ยกูลงในนามของอาชีพกฎหมายไอ้พวกทนายด้วยกันพวกนักกฎหมายใครแม่งจะมาเลือกกูมึงก็เลือกพวกตัวมึงเองไม่ดีกว่าหรือเพราะมึงมาสมัครมึงก็อยากจะอยากจะเป็นแล้วมึงจะมาเลือกกูทำหอกทำดาบอะไรกันกูก็งง นะกูก็งงเหมือนกันว่ามันออกแบบแบบนี้ไปเพื่ออะไร นะบางคนก็บอกว่าเพื่อพ่อเขาอ่านะอ่านะเพื่อพวกเขาพวกทหารพวกคณะยึดอำนาจหรือเปล่า แม่งสลับซับซ้อนอะไรวะเลือกสวมึงก็ต้องให้ประชาชนเลือกมึงเสือกไปให้ใครอ่ะ พวกผู้สมัครด้วยกันมาเลือก นะใครลงสมัครในนามพวกทนายก็เอาทนายด้วยกันเลือกแล้วใครแม่งจะมาเลือกกู นะเพราะทุกคนแม่งก็เงียนเงียนกระหือรืออยากจะเป็นกันทั้งนั้นนะพี่น้องดูเลยว่าแม่งออกแบบอะไรกันคือเวลาที่แม่งมีการยึดอำนาจเผด็จการทหารเนี่ย บ้านเมืองมันก็เสียหายชิบหายแบบนี้พี่น้องว่าจริงไหม ถ้าจริงก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยไม่ใช่นั่งดูกันอย่างเดียวอะนะเราเป็นผู้ชมก็อย่าเป็นคนหน้าด้าน พี่เดอุตส่าห์หน้าด้านมาพูดให้แล้วเนี่ยแหกปากแต่เช้าเนี่ยก็ก็นะเราเป็น เอฟ ซี พี่เดก็อย่าอย่าเป็นคนหน้าด้านเข้ามาก็พิมพ์ยี่อะไรส่งๆไปหน่อย นะกดไลค์กดแชร์อะไรไปบ้างช่วยกันทำมาหากินหาแดกกันไปเพราะว่าพี่เดนี่ก็เสี่ยงตีนเสี่ยงหมายมาเนี่ย จัดรายการแม่งแต่ละแต่ละครั้งนี่แม่งก็ต้องหนึ่งตีนมาหมายศาลมาหมายเรียกตำรวจมา วันๆไม่ต้องทำหาทำเหวอะไรแล้วก็แม่งขึ้นศาลเนี่ย นะอันไหนไปไม่รอดก็กราบตีนเข้าไป บางคนบอกไอ้พี่เดแม่งไม่แน่จริงกราบตีนเขามันก็เรื่องของกูนะเออมึงไปกราบตีนเขาหรือเปล่าแล้วกูกราบกูเองก็เรื่องของกูมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับกับมึง นะครับเพราะฉะนั้นก็รายการพี่เดแม่งก็แนวๆเนี้ยกวนส้นตีน นะเรียกเรียกอะไรเรียกหมายนะจัดรายการเรียกหมายเรียกตีนก็เป็นอ่าคอนเซ็ปต์รายการกูเลยใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ออกไปไม่ต้องเป็นภาระ ความเป็นกลางไม่มีมีแต่ความเป็นธรรมขออนุญาตยืมคำพูดคุณสรยุทธ์ นะอ่าช่องสามมาหน่อยเขาบอกว่าอย่ามาถามว่ากูเป็นกลางไหมไม่มีครับมีแต่ความเป็นธรรม นะครับเพราะฉะนั้นการจัดรายกงรายการไม่ว่าในอเมริกาหรือในหรือในที่ไหนทั่วโลกเนี่ย คือแม่งไม่มีหรอกความเป็นกลาง มันมีมันมันมีแต่ว่ากูอยากจะจัดแบบไหนอะไรใครชอบก็เข้ามาแล้วแล้วก็ทางโซเชียลนี่แม่งง่าย ไม่ชอบก็กดออกก็จบ บางคนเข้ามาไอ้เหี้ยเกลียดแม่งชิบหายเลยไอ้เหี้ยกดเข้าไปดูปรากฏว่าแม่งอะไรแฟนตัวยงไอ้ควายเอ้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชอบก็เข้ามาถ้าแบบดูรำคาญรู้สึกเกลียดแม่งชิบหายไม่ต้องเข้ามาเพิ่มยอดไลค์ นะมึงไปเลยนะจะไป เพจไหนยังไง หรือว่าจะไปดูคุณแขกคำปากาก็ไปเลยนะ นะครับคุณแขกคำปากาเนี่ยแกก็มีบุคลิกพิเศษ แกพูดจาจัดจ้านอะไรต่างนะผมก็ชอบเข้าไปดูแกนะ นะครับชอบเข้าไปดูเป็นลีลาเฉพาะตัว นะแกก็อาจจะมีคำหยาบคายอะไรบ้างมันก็เป็นลักษณะ สร้างความจดจำแล้วก็ ทำให้ เอฟ ซี ของแกชอบ นะครับเราผมไปดูหมดอะนะทั้งแขกคำปากาทั้งใครตะใครดูหมดอะแขกคำปากาไว้เนี่ยเขาก็มีจุดแข็งของเขา ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูใครชอบก็ไปดูเขาตอนนี้ไว้ก็ต้องปิดกิจการไปแล้วเลิกไปเห็นบอกว่าขาดลงขาดทุนเป็นหลักเป็นพันล้านเนี่ย นะครับนะก็ก็การทำสื่อแม่งก็คือการทำธุรกิจอย่าง นะไม่ว่าช่องสามช่องเจ็ด เอ่อช่องวันช่องอะไรต่างๆมันก็มันเป็นธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราจะไปเออช่องสามต้องเป็นกลางช่องเจ็ดต้องเป็นกลางเนชั่นต้องเป็นกลางไม่มีหรอก มันก็ต้องแล้วแต่สปอนเซอร์เขาก็อยากจะชอบแบบไหนกลุ่มคนดูคนฟังแบบไหน พี พี ที วี ก็อาจจะเป็นกล้องอ่าเป็นช่องพวกไฮโซ ใครที่มีเงินสามารถไปใช้บริการสายการบินเขาได้ นะ นะครับ นะนะใช้บริการสายการบินหรือว่าไปเขาเรียกอะไรวะ อ่ามีเงินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพได้เพราะเป็นเจ้าของช่อง เพราะฉะนั้นคนดูก็จะเป็นคนแบบมีสตังค์เพราะฉะนั้นคนมีเงินก็ชอบดูเรื่องอะไรที่แม่งมีประโยชน์สุขภาพเพราะอะไรเพราะกูรวยแล้วกูก็คงไม่ไปสนเรื่องอะไรของคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ละช่องมันก็มีกลุ่มเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน อย่างช่องพี่เดนนี่ก็ต้องเอาแบบแนวกวนส้นตีนนะเรียกร้องความเป็นธรรม เถื่อนเถื่อนดิบๆหน่อยช่องผมก็แนวแนวเนี้ย นะครับเพราะนั้น เอฟ ซี ผมก็แม่งก็ต้องเป็นคนประเภทต้องหาเรื่องหน่อยยอมไม่ได้ฆ่าได้หยามไม่ได้อะไรเพี้ยนี้ นะครับทุกวันนี้อากาศแม่งก็ร้อน คนแม่งก็ใจร้อนวันๆไม่มีแต่เรื่อง เมียมีชู้ก็ไปตามฆ่าผัวมีชู้ก็ไปตามฆ่า นะไปง้อเมียไม่ยอมก็ฆ่าแม่งทิ้งซะ นะอะไรทำนองนี้มันก็จะมีคดีฆาตกรตกรรมอะไรโหดเหี้ยมป่าเถื่อนหน่อยเพราะว่าพี่เดเขาจะสายในสายแบบเถื่อน เถื่อนดิบถอย <coughs> นะอย่ามาหวังความสุภาพอะไรกับเพจนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้จัดก็เป็นคนประเภทสไตล์คนสตรีนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจกันไปนะ อากาศร้อนๆก็ขับรถขับราก็ใจเย็นปาดโล่งปาดหน้าก็ยิงทิ้งเลยนะครับ นะคุณป้าเจ็ดสิบเจ็ดจะเลี้ยวรถเข้าบ้าน นะมีรถคุณป้าหกสิบเจ็ดจอดอยู่ข้างๆบ้านก็คิดว่าขวางหน้าบ้านไม่รู้ตาลายหรือไงคุณป้า ก็ถอยหลังมาแล้วก็ไปชนเขาบาดเจ็บเข้าไป แล้วก็เดินเข้าบ้านเฉยเลยบอกมีอะไรคุยกับประกันเลยรถกูมีประกันคุณป้า เวลาคุณป้าทำผิดเนี่ยขับรถไปชนคนอื่นเขาเนี่ยคุณป้านะก็อายุมากพอสมควรแล้วคุณป้าก็ต้องไปไง เอ่ มีคุณธรรมศีลธรรมบ้างก็ต้องไปคุยไปขอโทษขอโพยอะไรเขาไม่ใช่เดินเข้าบ้านไปแล้วก็บอกเอามีมึงมีอะไรก็ไปเคลียร์กับประกันไม่ใช่ นะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับการขับรถที่มีประกันเนี่ยเราไปขับรถชนใครเขาไม่ว่าจะจงใจประมาทเราต้องไปขอโทษขอโพยเขาไปเยี่ยมไปเยียนเขาบ้าง เขาอยู่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมไปเยียนเขาไม่ใช่ว่ากูมีประกัน มึงอยากได้เท่าไหร่คุยกับประกันไปเพราะกูเสียเบี้ยประกันแล้วไม่ใช่ก็ฝากคุณป้า ก็ให้นึกถึงคุณธรรมอะไรบ้างเราก็แก่แล้วไม่นานเราก็ต้องไปอะไรขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้ว นะแต่ถ้าเกิดเราไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีก็เราอาจจะไม่ได้ไปสวรรค์ชั้นเจ็ดอาจจะไปที่อื่นแทน ก็ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าป้าต้องไปไหนเพราะฉะนั้น <coughs> คดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจ เออไม่ใช่ขับรถไปนะถอยรถไปชนเขาขับรถชนเขาบาดเจ็บล้มตายสมมุตินะ แล้วก็บอกว่ามีอะไรคุยประกันมึงเอาเอาค่าทำศพเท่าไหร่มึงไปคุยกับประกันระวังแม่เขาเกิดอากาศร้อนๆก็เดือดดาลอาจจะทำร้ายร่างกายหรือยิงเราตายก็ได้ เพราะว่านะถ้าเราทำผิดทำอะไรต่างๆประมุขประมาทไปชนเขาคุณป้าขอโทษเขาบ้างไปเยี่ยมเขาบ้างผมดูข่าวก็ผู้เสียหายก็บอกคุณป้าไม่ได้ไปเยี่ยมเขาเลย พี่น้องคิดคิดอย่างไรกับสิ่งที่พี่เดพูดอ่ะ